เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ก็มาตามกันกับโครงการรับจำนำข้าวละค่ะ ซึ่งในขณะที่ทางรัฐบาลนั้นนะคะยังคงเดินหน้าในโครงการรับจำนำข้าวอย่างไม่ลดละ แม้ว่าจะมีเสียงท้วงติงออกมานะคะจากหลายฝ่ายละค่ะว่า ถ้าหากว่ายังคงดึงดันในนโยบายประชานิยมนี้กันต่อไปนะคะ ก็อาจจะนำพาประเทศไปถึงขั้นที่พบกับจุดวิกฤตของประเทศได้ค่ะ
ค่ะและกับวันนี้นะคะในเวทีเสวนาในหัวข้อข้าวชาวนานักการเมืองและประเทศชาติใครได้ใครเสียนะคะที่จัดขึ้นโดยไทยพับลิก้าค่ะที่มีผู้เข้าร่วมการเสวนานั้นส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแสดงในข้อกังวลใจค่ะต่อนโยบายรับจำนำข้าวดังกล่าวนี้ว่าจะทำให้รัฐบาลนั้นต้องแบกรับภาระการขาดทุนจำนวนมหาศาลและนอกจากนี้แล้วยังเปิดช่องให้เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันได้อีกด้วยและผลประโยชน์ก็จะไปตกอยู่ในมือของชาวนายากด้วยค่ะจนตกถึงมือชาวนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะอีกทั้งยังเป็นการทำลายกลไกตลาดข้าวของไทยอีกด้วยค่ะ โดยในวันนี้นะคะนายนิพนธ์พัวพงศกรค่ะซึ่งเป็นนักวิชาการกิตติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ได้กล่าวค่ะว่าการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลปัจจุบันทำผิดข้อตกลงกับพันธสัญญาขององค์การการค้าโลกหรือ WTO เนื่องจากว่าได้สัญญาว่าจะแทรกแซงตลาดไม่ให้เกิน 3-4 ล้านตันเท่านั้นแต่ปัจจุบันได้ใช้เงินแทรกแซงสูงกว่าหลายเท่าและการระบายข้าวในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยเปิดเผยข้อมูลให้สาธารณชนรับทราบจึงต้องติดตามดูว่าถ้าหากขายข้าวในราคาถูกจะเป็นการทุ่มตลาดหรือไม่
และการจำนำข้าวนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะก็พบว่ามีผลขาดทุนแล้วนะคะประมาณ 1.72 แสนล้านบาท ในขณะที่นะคะชาวนานั้นได้ประโยชน์แค่เพียง 1.1 แสนล้านบาทค่ะ โรงสีนะคะได้ประโยชน์ 21,380 ล้านบาท โกดังนะคะอยู่ที่ 2,313 ล้านบาทค่ะ และก็ยังเป็นข้าวเสื่อมคุณภาพลงนะคะมีมูลค่าทั้งสิ้น 14,82 ล้านบาท และต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้นะคะให้กับสถาบันการเงินอีก 14,500 ขออภัยค่ะ 14,400 นะคะ 54 ล้านบาทค่ะ
เราสัญญาว่าเราจะทำไม่เกินเราจะบิดเบือนตลาดไม่เกินวงเงินนั้นขณะนี้เกินอยู่แล้วอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งส่วนประเด็นที่สองที่ว่ารัฐบาลขายข้าวราคาต่ำกว่าราคาตลาดนั้น ราคาจำนำนั้นผมคิดว่า มันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ประเด็นใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่ารัฐบาลขายข้าวในตลาดโลกในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดโลกหรือเปล่า อันนั้นตั้งหากถ้ารัฐบาลขายข้าวในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดโลกอันนั้นก็ถือว่าเป็นการทุ่มตลาดอีกทีหนึ่งก็เป็นการผิดกติกาของ WTO อีกเช่นเดียวกันครับ
แต่ปัจจุบันมองว่าต่ำกว่าตลาดโลกไหม
เราไม่รู้เพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้เปิดเผยราคาเลย ครับ ก็ผมก็ถึงพูดเมื่อกี้นี้ไงว่าเวลาที่รัฐบาล ขายข้าวแล้วหลังจากขายข้าวแล้วตัวเลขนี้ต้องเปิดเผย ครับ ก็ ในระยะหลังเนี่ย ผมคิดว่าข่าวร้ายสำหรับประเทศไทยก็คือว่า กระทรวงพาณิชย์พยายามปิดบังข้อมูลมากขึ้นนะฮะเดิมมีตัวเลขการจำนำข้าว รายงานทุกวัน นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ปิดบังตัวเลขนี้แล้วแล้วก็ตัวเลขเรื่องการส่งออกเนี่ยเดิมเนี่ย สภาหอการค้ามีหน้าที่ที่จะตรวจสอบข้าวที่ส่งออกที่ไม่ใช่เป็นข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลินี่มีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งที่กระทรวงพาณิชย์ดูแลแต่ข้าวขาวโดยทั่วไปเนี่ยโดยสภาหอมีคณะกรรมการหอการค้าเป็นผู้ตรวจสอบเรื่องการส่งออกนะฮะแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีพอมีข่าวเรื่องการส่งออกขึ้นมาว่ารัฐบาลไม่มีปัญญาส่งออกข้าว G2G เพราะว่ามีตัวเลขรายงานชัดเจนโดยตัวเลขของสภาหอการค้ารัฐบาลก็ยึดอำนาจนี้กลับคืนไปอันนี้ผมถือว่าเป็นการดำเนินงานที่ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและกับตัวเลขที่ปรากฏนั้น มีนัยสำคัญหลายประการค่ะที่เรานั้นจะต้องร่วมกันตรวจสอบ โดยเฉพาะส่วนแบ่งของโครงการรับจำนำข้าวนั้นที่ตกไปอยู่ในมือของโรงสี และเจ้าของโกดังในจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและจากการตรวจสอบนะคะของทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะก็พบว่าโครงการดังกล่าวนี้นะคะมีความสัมพันธ์กันกับการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดยิ่งลักษณ์ 3ค่ะโดยเฉพาะนะคะในรายของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งยังคงเป็นที่คลางแคลงใจของบรรดาสสในพรรคเพื่อไทยกันอยู่ว่าเพราะเหตุใดนะคะนายกรัฐมนตรีถึงได้เลือกนายยุทธพงศ์มาเป็นรัฐมนตรีค่ะทั้งที่ถ้าหากว่านะคะดูในแง่ของประวัติการทำงานนั้นแทบจะไม่น่ามีความเป็นไปได้เลยค่ะว่านายยุทธพงศ์นั้นจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการเคลื่อนไหว และเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีได้ค่ะ โดยสำหรับนะคะประวัติของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนั้นนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวค่ะในการเคลื่อนไหวตรวจสอบการทุจริตในหลายโครงการด้วยกันจนขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นจอมแฉคนหนึ่งค่ะของพรรคประชาธิปัตย์อย่างเช่นนะคะเมื่อปี 2545 ได้เคยเปิดโปงเรื่องพันตำรวจเอกชิดศรีบัวพันธ์ผู้กำกับสภ.พยัคฆภูมิพิสัยที่รับสวยหวยใต้ดินนะคะและก็ในปี 2549 ได้เดินทางไปที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมในกรณีทุจริตโครงการซื้อรถดับเพลิงของกรุงเทพมหานครและต้นปี 2550 เคยเคลื่อนไหวค่ะให้มีการตรวจสอบโครงการผลิตน้ำมันดิบจากแหล่งนางนวลของบมจ.ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือว่าปตท.สผ.ที่พบความไม่โปร่งใสนะคะในการจัดจ้างบริษัทอ่าวสยามมารินจำกัดขุดเจาะน้ำมันเป็นต้นแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือนายยุทธพงศ์นะคะที่ทำการตรวจสอบโดยที่ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแม้แต่สสพรรคเดียวกันนะคะก็ถูกตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะและในช่วงการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี 2550 นั้นนะคะนายยุทธพงศ์ค่ะก็ลงสมัครสสมหาสารคามเขตเลือกตั้งที่ 2 ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ไม่ได้รับเลือกตั้งและต่อมาในปี 2552 ได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์และเข้าร่วมงานพรรคการเมือง กับทางพรรคเพื่อไทยและก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดมหาสารคามเขต 3 ในการเลือกตั้งในปี 2554 ค่ะ
และสำหรับนะคะนายไพจิตร ศรีวรขานค่ะสสนครพนมพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่สสอาวุโสนะคะภาคอีสานของพรรคเพื่อไทยไม่พอใจที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งที่เพิ่งจะเป็นสสสมัยแรกและก็ย้ายนะคะมาจากพรรคการเมืองอื่นว่าในฐานะสสอาวุโสถ้าจะห้ามไม่ให้รู้สึกอะไรเลยก็คงลำบากแต่คงไม่ถึงขั้นจะมีมาตรการออกมากดดัน นายไพจิตรยังระบุอีกด้วยนะคะว่าการเข้ามาในตำแหน่งรัฐมนตรีของนายยุทธพงศ์นั้นหากจะให้สสอีสานยอมรับได้ก็คงต้องใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากพูดถึงโครงการรับจำนำข้าวกับส่วนแบ่งของโรงสีและก็ที่มาของนายยุทธพงศ์ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นนะคะกลับพบความเชื่อมโยงกันในมิติที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะเมื่อครอบครัวของนายยุทธพงศ์นั้นเป็นเจ้าของโรงสีขนาดใหญ่ในพื้นที่ของภาคอีสานด้วยนะคะที่สามารถทำกำไรได้ในปี 2554 ที่ผ่านมาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำภายหลังจากที่รัฐมนตรียิ่งลักษณ์นั้นมีการผลักดันโครงการรับจำนำข้าวค่ะ โดยข้อมูลจากการตรวจสอบนะคะโดยสำนักข่าวอิสราค่ะพบว่าบริษัทข้าวทองพยัคฆ์จำกัดนั้นได้จดทะเบียนเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2529 โดยทุนปัจจุบันอยู่ที่ 21 ล้านบาท ซึ่งที่ตั้งนะคะตั้งอยู่เลขที่ 53 หมู่ที่ 1 ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีครอบครัวนะคะนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนี่แหละค่ะเป็นเจ้าของ และมีรายได้ในรอบปี 2554 จำนวน 217,760,948 บาทนะคะและกำไรสุทธิค่ะอยู่ที่ 2,832,163 บาทและสินทรัพย์อยู่ที่ 39,073,021 บาทและหนี้สิน 3,338,682 บาท และเมื่อเทียบกับผลประกอบการในรอบปี 2553 นั้นมีรายได้อยู่ที่ 119,551,544 บาทกำไรสุทธิ 928,421 บาทเท่ากับรายได้นั้นเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 98,209,404 บาทหรือคิดเป็นนะคะ 82.15% ค่ะ และกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 3,742 บาท หรือคิดเป็น 205.06% เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผลประกอบการโรงสีในครอบครัวของจรัสเสถียรนั้นนะคะในปี 2554 เพิ่มขึ้นนะคะจากปี 2553 นะคะถึง 205.06% ซึ่งก็จะเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่นะคะถ้าจะมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าผลกำไรนี้ได้รับอานิสงส์มาจากนโยบายรับจำนำข้าวที่เปลี่ยนมาจากนโยบายประกันราคานะคะในสมัยของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่หรือไม่ค่ะ โดยข้อมูลนะคะจากทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็แจ้งนะคะว่าบริษัทข้าวทองพยัคฆ์จำกัดผู้ถือหุ้นนะคะณวันที่ 29 เมษายน ปี 2555 นี้นะคะก็คือนางเตือนใจจรัสเสถียรนะคะ 159,900 หุ้นค่ะหรือว่า 76.14% นายธีรวัฒน์จรัสเสถียร 19,800 หุ้นค่ะซึ่งก็เป็นน้องชายนะคะนายยุทธพงศ์หรือถือหุ้นอยู่ที่ 9.42% นางสาวจารินีนะคะจรัสเสถียรน้องสาวของนายยุทธพงศ์นายพลพัฒน์นะคะจรัสเสถียรน้องชายนายยุทธพงศ์นายรังสรรค์จรัสเสถียรนะคะ ถือกันคนละ 10,000 หุ้นค่ะคิดเป็น 4.76% และก็นายยุทธพงศ์นะคะจรัสเสถียรค่ะถือหุ้นอยู่นะคะ200 หุ้นด้วยกันนะคะก็อยู่ที่ 0.0952% และก็ยังมีนายอนุเวศนะคะชนะวงศ์ค่ะถือ100หุ้นนะคะ 0.0476% รวมทั้งสิ้นนะคะ 210,000 หุ้นค่ะมูลค่าหุ้นละ100 บาท ส่วนทางด้านของนางเตือนใจนะคะแม่ของนายยุทธพงศ์ก็เคยเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงสีข้าวแหลมทองพยัคฆ์โดยในวันที่ 19 กันยายนนะคะปี 2518 นั้นมีทุนนะคะอยู่ที่ 1,500,000 บาทจดทะเบียนเลิกกิจการไปในวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2548 ทั้งนี้นะคะตอนรับตำแหน่งสสในวันที่ 2 สิงหาคม 2554 นั้น นายยุทธพงศ์นะคะได้แจ้งต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น3,834,327 บาท 24 สตางค์ประกอบไปด้วยเงินฝาก 1,124,327 บาท 24 สตางค์เงินลงทุนนะคะ 20,000 บาทที่ดินค่ะ 1,670,000 บาทนะคะเป็นที่ดิน 3 แปลงมีเนื้อที่ทั้งสิ้นนะคะ9 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวาค่ะ และก็ยังมีบ้านหนึ่งหลังนะคะที่เป็นมูลค่า 1 ล้านบาทรวมไปถึงยานพาหนะนะคะรถกระบะ 20,000 บาทแล้วก็หนี้สินอีก 400,000 บาทนะคะมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินค่ะ 3,434,327 บาท 24 สตางค์ค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะเมื่อมีการพิจารณาจากผลประกอบการของทางโรงสีบริษัทข้าวทองพยัคฆ์จำกัดนะคะเพียงแค่บริษัทเดียวนั้นก็สามารถทำกำไรจากนโยบายรับจำนำข้าวของทางรัฐบาลนี้ได้สูงขนาดนี้แล้วนะคะแต่ถ้าหากว่ามาพิจารณาในตรรกะเดียวกันของทุกๆโรงสีล่ะคะจะเป็นอย่างไร ดังนั้นค่ะมีรายงานของผลการรับจำนำข้าวเปลือกนะคะในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี 2554/2555 ค่ะเริ่มตั้งแต่เริ่มโครงการในวันที่ 7 ตุลาคม 2554 นะคะมาจนถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2555 มีโรงสีที่เข้าร่วมโครงการกับทางรัฐบาลมากถึง 925 โรงค่ะในพื้นที่ภาคเหนือมีอยู่ 210 โรง ภาคกลาง 283 โรงนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ 359 โรงสี และภาคใต้อีก 73 โรงสีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าหากว่าคิดตามฐานของผลประกอบการในปี 2554 ของบริษัทข้าวทองพยัคฆ์จำกัดค่ะที่เพิ่มขึ้นจากปี 2553 ซึ่งเพิ่มขึ้นมาถึง 205.06% นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่ถือว่ามหาศาลเลยทีเดียวค่ะที่โรงสีเหล่านี้นั้นได้รับ เพราะว่าถ้าหากว่าจะต้องมาย้ำกันนะคะก็คือ เพียงเฉพาะแค่บริษัทข้าวทองพยัคฆ์จำกัด เพียงบริษัทเดียวนี้ก็มีกำไรมากถึง 2,832,163 บาทแล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็น 925 โรงนั้นลองคิดดูค่ะคุณผู้ชมคะว่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่
ค่ะท่านผู้ชมคะและจากตัวเลขผลกำไรนะคะของทางบริษัทข้าวทองพยัคฆ์จำกัด และก็ความน่าจะเป็นนะคะของผลกำไรจากโรงสีทั้งหมด 925 โรงด้วยกันที่เข้าร่วมโครงการในการรับจำนำข้าวของทางรัฐบาลก็น่าจะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญนะคะที่ท่านผู้ชมเองจะได้ร่วมกันพิจารณากันไปแหละค่ะว่าเพราะเหตุใดนะคะนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรถึงได้เป็นรัฐมนตรีค่ะ อย่างที่ก่อนหน้านี้นะคะทางนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์เลขาธิการนะคะภาคีเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของชาติก็มีการยกตัวอย่างการทุจริตจำนำข้าวที่จังหวัดพิษณุโลกเอาไว้นะคะว่าการทุจริตจำนำข้าวโดยรวมแล้วบริษัทเอกชนที่เข้าร่วมโครงการกับรัฐบาลนั้นมีประมาณ 300-400 โกดังด้วยกันซึ่งแต่ละโกดังทั่วประเทศนั้นมีข้าวโกดังละ 40,000 ตันเฉลี่ยแล้วนะคะแต่ละโกดังจะมีข้าวที่เสื่อมสภาพอยู่ประมาณ 60-70% และอีก 30% ค่ะจะเป็นข้าวใหม่โดยเฉพาะกับโกดังของเจ๊ดอที่มีปริมาณนะคะทั้ง 40% ของโกดังทั้งหมดเลยค่ะในหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครสวรรค์นะคะสุโขทัยและก็พิษณุโลกค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก